หัวหน้าครับ
สวัสดีค่ะ คุณครู
สวัสดีครับเชิญนะครับ
ขอบคุณค่ะ คุณครู
เดี๋ยววันนี้นะครับเรามา ดูนะครับในจอเนี่ยเห็นอะไรไหม เห็นอะไรในจอ ในจอเนี่ยมีหมามีแมวมีหนูนะครับหมาทำไมต้องเน้นเลยนะมีสัตว์สามชนิดนะครับนักเรียนดูภาพแล้วนักเรียนเห็นอะไรจากภาพนะครับคิดว่าภาพนี้เนี่ยเขาต้องการจะสื่ออะไร ความรักของสัตว์ต่างชนิดกันนะหรือความรักของสัตว์ต่างสายพันธุ์นะครับ ถ้าจะให้นักเรียน ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปเรื่องอื่นเนี่ยต้องดูก่อนว่าครูตั้งคำถามแรกนะครับว่าในภาพนี้มีใครบ้างซึ่งนักเรียนตอบมาแล้วว่ามีหมามีแมวมีหนูนะครับมีสัตว์สามชนิดนะครับ มันทำอะไรกัน ขี่หลังกันนะครับที่ไหนสถานที่คือที่ไหน ฟุตบาทข้างถนนนะครับโอ้ กูยังมองไม่ออกเลย แต่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นฟุตบาทข้างถนนนะครับ ก็มีสัตว์สามชนิดนะครับอยู่กำลังขี่หลังกันอยู่นะครับที่ฟุตบาทริมถนนนะครับทีนี้เนี่ยถ้าครูจะให้พวกเรานะครับลองพูดสัก 3-4 บรรทัดเกี่ยวกับภาพนี้นะครับที่ภาพเขาต้องการจะสื่อนะครับนักเรียนสามารถทำได้ไหม ขอตัวแทนนะครับสองคน นะครับให้ออกมาเล่าเรื่องของภาพที่นักเรียนเห็นนะครับขอตัวแทนคนแรกครับ สวัสดีครับปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ
เรื่อง
ยังไม่ต้องตั้งชื่อเรื่องก็ได้เล่ามาก่อนเลย
วันหนึ่งมี สุนัขแมวหนู แต่สุนัข ไม่ค่อยชอบเล่นกับหนูกับแมว และสุนัขยังชอบแกล้งหนูกับแมว แต่พอมาวันหนึ่ง มีคุณยายใจดี เดินมา หา สุนัขแมวหนูแล้วถามว่าทำไม ถึงไม่เล่นด้วยกัน แต่ สุนัขก็ ยังตอบว่า ฉันเข้าพวกกับพวกเขาไม่ได้หรอกเพราะว่าฉันชอบ แกล้งเขา และ ฉันคิดว่าเขาคงไม่ชอบฉันหรอก
จบไปแล้วนะครับสำหรับ นิทานด้นสดของซันนี่นะครับก็จะยาวกว่าที่ครู คิดไว้หน่อยนะฮะก็เหมือนจะ แต่ถือว่าเก่งนะครับเพราะว่าเป็นการที่สดนะครับไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนนะครับ ขอตัวแทนคนต่อไปครับมา มีนาครับผมเริ่มเลย
เรื่องจริงหรอความรักข้ามสายพันธุ์ วันหนึ่งฉันเห็นสุนัขแมวและหนูกำลังเล่นหยอกล้อกันอย่างมีความสุข ฉันคิดในใจว่าจริงหรอที่ความผูกพันข้ามสายพันธุ์จะมีจริง ฉันเห็นแค่ความรักที่มีสัตว์ชนิดเดียวกันที่อยู่ร่วมกัน แต่ตอนนี้ฉันคิดว่า ฉันคิด ผิดแล้วที่คิดว่าจะมีแค่สัตว์ชนิดเดียวเล่นด้วยกัน สัตว์หลายชนิดสามารถอยู่ร่วมกันได้ ถ้าไม่มีการทะเลาะเบาะแว้ง
เราบอกแหวง
ฉันก็เลยเดิน เล่นผ่านวนไปวนมา และฉันก็ครุ่นคิด ในใจ ทำไมสัตว์สามชนิดนี้ในการ์ตูนฉันเห็นมัน ไม่ถูกกันเลยสักกี่ชนิด แต่พอมาเห็นสิ่งที่ฉันเห็น มันไม่จริงเลย ฉันเห็นแค่ความน่ารักและความเป็นเพื่อน ไม่มีความเกเร มีแค่ความสงบ ความสุขและความรัก และความผูกพันข้ามสายพันธุ์ของพวกสัตว์ สามชนิดนี้ ฉันไม่เคยคิด ว่าสัตว์สามชนิดนี้จะอยู่ร่วมกันได้ แค่เคยคิดว่ามันแค่จะทะเลาะกันแค่นั้นเอง
อยู่ประกบมือเพื่อนนะ นะครับก็จบไปแล้วนะตัวอย่างจากเพื่อนสองคนนะครับก็ เล่าให้ฟังนะครับเป็นการที่สดซึ่งว่าถือว่าเก่งมากมีเวลาแค่นิดเดียวนะครับเราก็สามารถเล่าเรื่องได้ขนาดนี้นะครับก็ขอชื่นชมนะครับ ปรบมือด้วยอีกทีครับสองคน นะครับคราวนี้มาดูกันที่ภาพนี้นะครับ ก็เมื่อกี้นะครับเราต้องมองลึกไปถึงใจความสำคัญที่เขาต้องการสื่อนะครับในภาพนี้นะครับซึ่งทั้งสองคนนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับอย่าง มีนาเนี่ยก็พูดถึงความผูกพันของสัตว์ต่างสายพันธุ์อย่างซันนี่ก็พูดถึงความรักนะครับรักกันของสัตว์นะครับ ซึ่งในภาพนี้ที่เขาต้องการจะสื่อคือสัตว์ทั้งสามชนิดเนี่ยเป็นสัตว์ ที่อยู่คนละชนิดกัน นะครับคนละสปีชีส์ คนละสายพันธุ์นะครับก็คือหมาแมวหนูนะปกติสามชนิดนี้จะไม่ถูกกันอย่างหมาเนี่ยในความคิดของเราหมามันจะต้องไล่กัดแมวใช่ไหมแมวก็ต้องไล่จับหนู หนูก็ต้องไล่หมาเฮ้ยไม่ใช่ นะครับแต่ว่าในภาพนี้สามชนิดมาอยู่ร่วมกันได้ นะครับนั่นก็คือความรักของสัตว์ ต่างสายพันธุ์ซึ่งถ้าใคร เขียนลงไปนะครับสมมติใครพูดถึงหรือเขียนลงไปถ้าครูให้เขียนนะครับถ้าเขียนถึงความรักของสัตว์ต่างสายพันธุ์นะครับมีคำคำนี้อยู่ในบทเขียนเนี่ยจะได้คะแนนเต็มนะครับอย่างเช่นคะแนนในส่วนใจความสำคัญเนี่ยมันมี5คะแนน ถ้านักเรียนเขียนลงไปว่าภาพนี้สื่อถึงในเรื่องเล่าของเราเนี่ยมีคำว่าความรักหรือความผูกพันระหว่างสัตว์ต่างสายพันธุ์เราจะได้คะแนนเต็มหรือ5คะแนนแต่ถ้าพูดถึงแค่ความรักหรือการเป็นเพื่อนเนี่ยเราจะได้แค่3หรือ4คะแนน นะครับอย่างสัตว์สามชนิดนี้เป็นเพื่อนกันเนี่ยเราจะได้แค่3คะแนนหรือสัตว์สาม หรือ สัตว์ทั้งสามมารักกันเนี่ยจะได้แค่3หรือ4คะแนนนะครับแต่ถ้าบอกว่า สัตว์ทั้งสามชนิดหรือ เป็นความรักระหว่างสัตว์ต่างสายพันธุ์เนี่ยเป็นความผูกพันระหว่างสัตว์ต่างสายพันธุ์อย่างนี้เราจะได้คะแนนเต็มนะครับส่วนคะแนนอื่นๆนะครับถ้าสมมติว่าครูได้เขียนนะครับ เดี๋ยวครูได้มีงานให้นะครับก็คือ เป็น
แต่ง
ให้นักเรียนเขียนเรื่องราวจากภาพตามจินตนาการนะครับก็จะมีหัวข้อก็คือให้ตั้งชื่อเรื่องด้วยนะครับแล้วก็มีหัวข้อว่าใคร นะครับในภาพเราเห็นใครบ้างเราก็เขียนลงไปนะครับทำอะไรนะครับก็ดูว่าในภาพเนี่ยมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับที่ไหนดูสถานที่นะครับเกิดขึ้นที่ไหนเราก็เขียนลงไปนะครับแล้ว นำทั้งสามหัวข้อนี้เนี่ยมาแต่งเป็นเรื่องราวนะครับจากภาพตามจินตนาการนะครับซึ่งเราต้องดูไปก่อนว่าในภาพนี้เนี่ยเขาต้องการจะสื่ออะไรนะครับ มองให้ลึกอย่ามองแค่ เห็นภาพผู้เขียนเลยสื่อถึงเด็กเดินข้ามถนนเนี่ยไม่ใช่ นะครับมองให้ลึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องการสื่ออะไร ดูให้ครบถ้วนแล้วคิดตีความภาพให้ได้นะครับเขาไม่ได้ต้องการสื่อแค่ให้มีคนเดินข้ามถนน นะครับพอตีความได้แล้วนักเรียนก็มาเขียนนะครับสิ่งที่ต้องดูก็คือต้องเขียนให้สะอาด อ่านให้ออกนะครับเขียนคำให้ถูกนอกเหนือจากใจความสำคัญนะครับทุกอย่างมันเป็นคะแนนคะแนนเต็ม10คะแนนเนี่ยอาจจะมีใจความสำคัญอยู่ 3-4 คะแนนนะครับที่เหลือเป็น ความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับแล้วก็กำหนดนะครับครูกำหนดให้เขียนแค่5 ถึง 7 บรรทัด5 ถึง 7 บรรทัดนะครับซึ่งถ้าใครเขียนให้จบเรื่องอยู่ใน5 หรือ 7 บรรทัดนะครับจะได้คะแนนเหมือนกันนะครับมีคะแนนส่วนนี้เหมือนกันแต่ถ้าใครเขียนเลยหรือเขียนไม่ถึง นะครับก็จะไม่ได้คะแนน นะครับ เขียนเกิน7ไม่ได้เขียนน้อยกว่า5ไม่ได้ อยู่ที่ระหว่าง5 ถึง 7เท่านั้นนะครับแล้วก็เขียนตัวปกตินะไซส์ปกติไม่ใช่พอบอกเขียน7บรรทัดบางคนเขียนตัวเท่าหม้อแกงเลย บรรทัดหนึ่งได้4คำ เราก็ต้องเขียนให้เป็นบรรทัดหมายถึงว่าเขียนให้ยาวเป็นบรรทัดไม่ใช่เขียนแค่ตรงกลางนิดเดียว นะครับเว้นวรรคตอนให้ถูกต้องเขียนคำให้ถูกนะครับเข้าใจไหมครับ
ค่ะ
เข้าใจไหมครับ เดี๋ยวให้ มาแจกให้เพื่อนหน่อย แจกให้เพื่อนเลยครับ นั่งที่โต๊ะนะครับเดี๋ยวเพื่อนจะแจกให้เองนะครับ เมื่อใครได้แล้วนะครับมองเลยว่าภาพนี้เนี่ยเขาต้องการสื่ออะไรตีความก่อนก่อนอื่นเห็นใครในภาพบ้างก็เขียนลงไป ใครอยู่ในภาพในภาพมีคนอยู่กี่คน
สาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคน
6 คน อาจจะมีคนซ่อนอยู่
<laughs>
มีคนซ่อนอยู่ที่ไหนได้บ้าง
บนรถ
มีเด็ก3 คนนะครับก็มีคุณตำรวจใช่ไหมครับแล้วก็มีคนขับรถอะไรที่เราเห็นเป็นรถอะไร
ค่ะ
รถเมล์นะครับแล้วก็มีคนที่นั่งใกล้ๆอยู่กับคนขับนะฮะนั่นแหละ ตัวละครมีใครบ้างเราก็เขียนไปนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนนะครับคงไม่ใช่ห้างแน่นอนนะครับที่เห็นเนี่ยเป็นสถานที่ที่ไหนครับ
ที่หน้าโรงเรียน
บนถนนนะครับ ทางม้าลายนะครับ
ทาง ลายสี
เมื่อไหร่คิดว่าเป็นเวลาตอนไหน
บ่าย 3
เอาที่ไหนทำอะไรโอเค
ที่ไหนสระบุรี
ลงมือทำได้ครับ นะครับตอนนี้หลายคนก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวครูจะขอตัวแทนนะครับผู้หญิงหนึ่งคนผู้ชายหนึ่งคนนะครับออกมา เล่าเรื่องนะที่แต่งนะฮะ แล้วก็ผลงานของเรานะครับ ตามภาพเลยนะครับ ขอตัวแทนฝั่งผู้ชายก่อนครับนะฮะ ชินจังยกมือแล้วปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆที่เหลือนะฟังเพื่อนก่อนฟังชินจังเล่าก่อนนะครับว่าชินจังเนี่ยจะแต่งเรื่องประมาณไหน
ให้หยุดอีกครั้ง
นะครับ
ชื่อเรื่องเด็กข้ามถนน
แล้ว
มีวันหนึ่งมีเด็กสามคนกำลังไปโรงเรียน เด็กคนที่หนึ่งชื่อสามา เด็กคนที่สองชื่ออ้อย
ฟังเพื่อนก่อนฟังเพื่อน
และเด็กคนที่สามชื่อเมรี่ พอเด็กทั้งสาม
ทั้งสาม
คนไปถึงโรงเรียนก่อนจะเรียนเด็กทั้งสามคน
ให้หยุดอีกครั้งแล้วทั้งสามก็
ก็เล่นอย่างสนุกสนาน พอเสียงแจ้งเตือนเข้าห้องเรียน เด็กๆก็เก็บของเล่นและเข้า เรียน พอเด็กทั้งสาม คนเรียนเสร็จก็กลับบ้าน เด็กทั้งสามก็ข้ามถนนกลับบ้านก็เห็น ตำรวจหยุดรถให้
จบแล้วนะครับผมให้มาหน่อย ยืนก่อน นะครับชินจัง ตั้งชื่อเรื่องว่าเด็กข้ามถนนนะครับแล้วก็มีตัวละครมีใครบ้างมีเด็ก3คนแล้วก็มีตำรวจนะครับทำอะไรก็กำลังเดินข้ามถนนนะครับ ที่ไหนนะครับทางม้าลายนะครับ มีเด็ก3คนกำลังไปโรงเรียน เด็กคนที่1ชื่อสามาใช่ไหม คนที่2ชื่ออ้อยคนที่3ชื่อเมอรี่นะครับก็เป็นเหตุการณ์ เด็กทั้ง3คนได้ไปโรงเรียนแล้วก็ตอนกลับจากโรงเรียนเนี่ยเดินข้ามถนน ใช่ไหมครับแล้วก็มีตำรวจมาหยุดรถให้นะครับโอเค ผมให้เพื่อนอีกครั้งครับ อาจจะมีการกลับโต๊ะก่อนนะครับต่อไปเป็นตัวแทนฝั่งผู้หญิงครับ จิดาภานะ จัน ผมเพื่อนเลยครับ
ชื่อเรื่องความมีระเบียบวินัยของคนในชุมชน วันหนึ่งมีเด็กทั้งสามคนชื่อว่าต้นเปาพลอยได้ข้ามถนนเพื่อจะข้ามไปอีกฝั่งเพราะโรงเรียนของต้นเปาพลอยเปิดเพลง พอดี แต่ต้นเปาพลอยต้องรอจนกว่าจะถึงไฟแดงผ่านไป10 นาทีไฟแดงก็ยังไม่ ขึ้น แต่ ว่ามีคุณตำรวจคนหนึ่งมาโบกรถให้เด็กๆ คุณตำรวจก็โบกรถ ให้เด็กๆ รถที่แล่นอยู่ในถนนก็หยุดอย่างเป็นระเบียบวินัยค่ะ เด็กๆก็ข้ามถนนอย่างเป็นระเบียบวินัย
จบแล้วปรบมือให้หน่อย นะครับ ของจิรภานะครับอาจารย์บอกว่าชื่อเรื่องความมีระเบียบวินัยนะของคนในชุมชนด้วย มีใครบ้างก็มีเด็ก3 คนมีตำรวจมีคนขับรถและมีคนนั่งบนรถด้วยเมื่อกี้ของชิจังไม่มีคนขับรถนะ ใช่ไหม แล้วทำอะไรนะฮะกำลังข้ามถนนส่วนตำรวจก็กำลังโบกรถโอเคเก่งมากที่ไหนที่ถนนทางม้าลายนะครับ มีเด็ก3 คนนะครับข้ามถนน โอเค ผมให้เพื่อนอีกครั้งครับ เดี๋ยวครูจะสรุปเรื่องนะครับ หมดเวลาแล้วเมื่อกี้นะฮะครูจะสรุปเรื่องนะฮะเรื่องนี้ก็คือ ตั้งชื่อเรื่องอะไรก็ได้ที่มันเข้ากับภาพนะครับอย่างในภาพใจความสำคัญของภาพมันคืออะไร เห็นไหมใจความสำคัญของภาพมันคืออะไร
ความมีระเบียบวินัย
ความมีระเบียบวินัยเพราะว่าเด็กก็เดินเป็นระเบียบและข้ามถนนเป็นระเบียบด้วยข้ามตรงทางม้าลายพอดีเลยนะครับส่วนตำรวจก็บอกโบกรถให้นะครับส่วนรถที่มาเนี่ยก็จอดให้อย่างใบหน้ายิ้มแย้มมาจอดก็จอดเป็นระเบียบนะครับเพราะฉะนั้นภาพนี้เนี่ยจะสื่อถึงความเป็นระเบียบวินัยเป็นหลักนะครับใครที่เขียนไปในงานของตัวเองถึงความมีระเบียบวินัยเนี่ยจะได้คะแนนส่วนใจความสำคัญเนี่ยเต็มแล้วก็ไปดูกันที่รายละเอียดนะครับว่า ไปดูกันว่านะครับมีลบมีเลอะมีผิดเขียนผิดตรงไหนบ้างนะครับส่วนใครที่ยังไม่เสร็จนะครับครูให้ไปทำต่อที่บ้านนะครับแล้วก็ ใครจะระบายสีก็ระบายได้นะครับเอาไปตกแต่งต่อที่บ้านแล้วก็เอามาส่งครูในชั่วโมงหน้าครับ นะฮะสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ